มาครับ นี่นะครับ รอบนี้นะครับจะเห็นว่าซองนี้กับซองที่แล้วนะครับซองที่แล้วได้เป็น TR มานะครับ แล้วรอบนี้ก็ได้ นี่นะครับ ใบแรกเลยนะครับ เป็นคูวาบาร่านะครับ ดูซิว่าคูวาบาร่าจะให้โชคหรือเปล่านะครับ ขอเป็น SSR นะครับ หรือไม่ก็ SR ก็ได้ หรือ TR ก็ยังดีนะครับ สวยๆหน่อยนะครับ ไปลุ้นพร้อมกันกับใบแรกเลยครับ คูวาบาร่ามา 3 เลยครับรอบนี้ มาโอ้โหมาใบแรกเลยครับ 15อ่ะใบแรกมาแล้วนะครับ ขอวางไปก่อนนะครับ มาดูซองที่ 2 ครับ ซองที่ 2 จะมาไหม จะซ้ำไหม จะเบิ้ลไหมยัง N ธรรมดาอยู่นะครับ N ธรรมดาครับ ไปดูซองที่ 3 ครับ ซองที่ 3 ขอให้ได้เบิ้ลสักครั้งนะครับ 16 ครับธรรมดา 76 ครับธรรมดาฮีเอ็นได้คู่หลายรอบแล้วนะครับพี่เอแต่สวยครับ มา N ธรรมดาครับ 20 กับ 96 นะครับ มา ต่อไปซองที่ 5 ครับ ซองที่ 5 ครับ 35 N ธรรมดา 96 N ธรรมดานะครับ มาดูซองที่ 6 กันนะครับ มา 26 ธรรมดา 97 ธรรมดานะครับ มาดูซองที่ 7 ครับ ยังคงเป็นธรรมดาหมายเลข1เลยและ 60 ครับ โอ้ 60 มาซองสุดท้ายนะครับ ยังคงธรรมดาไม่ได้เบิ้ลนะครับ 22 กับ 59 นะครับ โอเค เรามาลุ้นกับใบนี้กันนะครับ SSR หรือ SR จะมาหรือเปล่านะครับ ขอเป็นขอบนะครับ เอาแล้ว 79อ๋อสีนี้ก็ต้องเป็นใบ R หรือ RR RR นะครับ เป็น RR นะครับลุ้นเลยครับ 1 2 3 โอ้ฮีเอใบนี้ไม่เคยได้เลยโหสวยครับ ฮีเอใบนี้ไม่เคยได้ครับ สวยมากครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วล็อตนี้ที่เป็น 8 แพ็คนะครับ ได้ TR มา 1 ใบนะครับ ที่เหลือเป็น R และ RR ครับ โอเคครับ